เอาละครับสวัสดีครับมาจาก Ball G.M game TV นะเราจะมาสอนโหลด Pokemon GO นะครับ เป็นแอป เกมหนึ่งอะที่เราหาโปเกมอนได้กันเยอะพอสมควรกันที่ฮิตในประเทศไทยในจุดนี้ฮะก็เปิดเซิร์ฟมาได้2-3วันแล้วผมก็ไปเล่นจนเวล7ฮะแล้วเข้ามาถ่ายในแท็บเล็ตนั่นเองนะฮะ หลายคนเขาบ่นว่า เวอร์ชันไม่ถึงอันนู้นอันนี้นะฮะไม่สามารถที่จะเล่นได้โหลดได้ แต่ว่าประเภทที่ เวอร์ชันไม่ถึงก็เล่นไม่ได้จริงๆอ่ะใช่ครับมันเป็น เวอร์ชันไม่ถึงจริงๆมันเล่นไม่ได้จริงๆฮะแต่เรื่องการโหลดอ่ะที่คุณโหลดใน Play Store ไม่ได้ มันโหลดได้ครับ แต่มันโหลดในเว็บได้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันหลายคนพบปัญหากันแบบ ปึ๊บ Pokemon GO ไม่เจอครับไม่เจอตัวเกมฮะ ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็ไม่เจอตัวเกมแบบนี้นะครับ ก็ไม่เจอเกมแบบนี้ ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ ไม่เจอเกมตัวนี้นะฮะ ทำให้โวยวายกันใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เจออันนั้นนี้นะ ผมก็จะบอกอีกทีนะฮะว่าโปเกมอนตัวนี้มีให้โหลดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ นะครับ ใน Play Store บางคนหาไม่เจอนะฮะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอะ เวอร์ชันมือถือเราอะถ้าไม่ถึงจริงๆก็เล่นไม่ได้ต่อให้โหลดได้ก็เถอะนะครับ ก็ พยายามอัปเดตเครื่องนะฮะ พวกโทรศัพท์ที่รุ่นไม่ถึงอย่างเช่น AIS Lava รุ่นเล็กๆอะครับ แบบ รุ่นเล็กๆหน้าจอ 4,000 5,000 เอ้ย 1,400 ขึ้นนะครับมันเล่นไม่ได้ นะครับจริงๆก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ตัวเกมนี้ไว้ให้นะเราจะหาใน Play Store ไม่เจอ ปัญหากันเยอะกันเลยทีเดียวที่หาไม่เจอใน Play Store นะครับก็ ทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้ bye bye Ball G.M game TV Good night ครับ